สวัสดีครับคุณผู้ชม เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็จะถึงประเพณีลอยกระทงกันแล้ว และ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว และคุณผู้ชมที่กำลังมองหาหรืออยากไปเที่ยวชมในวันลอยกระทง วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำงานดีๆที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านจะต้องไม่พลาดงานนี้นะครับ เพราะจะเป็นกำไรสองต่อในงานเดียวกันนะครับ ที่ห้าง Imperial World ลาดพร้าว ในชื่องานความสุขแบบไทย สายใยแห่งรอยยิ้ม และงานนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชมการประกวด หนูน้อยนพมาศ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม ภายในงานนะครับ จะมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชัยยามิตรชัย และน้องลีโออธิปนะครับ และงานนี้นะครับ มีที่นั่งจำนวนจำกัด และจะมีของรางวัลแจกอีกมากมาย ภายในงานอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม สำหรับท่านใดกำลังมองหาในวันหยุดพักผ่อนที่ตรงกับวันลอยกระทง ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ เชิญไปเที่ยวที่นี่ได้เลยนะครับ ที่ห้าง Imperial World ลาดพร้าว ณ ลาน อีเวนต์ฮอลล์ ชั้น บี เอฟ ศูนย์การค้า Imperial World ลาดพร้าว เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เชิญมาเที่ยวในวันหยุดกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม เรามาดูข่าวสารใหม่ล่าสุด จากครูหนึ่งจักรวาล ในการชวนให้คุณผู้ชมแต่งตัวให้เข้ากับยุคสมัย หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ หรือช่วงพศ สองพันห้าร้อยสาม ถึง พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ในคอนเสิร์ตใหญ่ของครูหนึ่งจักรวาล ในหนึ่งจักรวาล ตอนบทเพลงแห่งกาลเวลานะครับ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ โดยจะมีศิลปินรับเชิญบนเวทีมากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะครับผู้ชม และหนึ่งในนั้นนะครับ ก็จะมีน้องลีโออธิป และการที่จะได้ชมคอนเสิร์ตแห่งกาลเวลาในครั้งนี้ ได้เชิญชวนบน เฟซบุ๊ก โดยระบุข้อความว่าชวนแต่งตัวในยุค หกสิบถึงเจ็ดสิบ หรือช่วงพศ สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ในการดูคอนเสิร์ตกันครับ ใครมีรูปที่ใส่ชุดยุคนั้น เอามาอวดเปิดตัวให้เพื่อนๆได้ชมกันหน่อยครับ และนี่ก็คือการเชิญชวนบนเพจของครูหนึ่งจักรวาลล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้จองบัตรรีบเลยนะครับคุณผู้ชม ในคอนเสิร์ตหนึ่งในจักรวาลตอนบทเพลงแห่งกาลเวลา โดยจะมีสองรอบในการแสดงนะครับ รอบบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา รอบเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ในคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม เป็นการรวมเอาศิลปินนักร้องที่มีคุณภาพขึ้นบนเวทีมากมายหลายท่านกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม สำหรับท่านใดที่ชอบบทเพลงฟังสบายๆ ย้อนวันและเวลาแห่งกาลเวลาในความทรงจำที่ขับกล่อมโดยศิลปินนักร้องเสียงเพราะ ดนตรีโดยจักรวาลแบนด์แบบเต็มเวทีในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว รีบจองบัตรได้แล้วนะครับ วันนี้ที่เซเว่นทุกสาขา หรือจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเพจหนึ่งจักรวาลได้เลยนะครับ โอกาสที่คุณผู้ชมจะได้ชมเพลงคลาสสิกที่ย้อนวันวานแบบนี้นะครับ หาชมได้ยากมาก ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับคุณผู้ชม หากท่านใดนะครับ ได้เข้าไปชมในรายการเพชรเพชรสามสีในเทปล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งในวันนั้นนะครับ น้องลีโอจะต้องมาแข่ง และจะมีคอมเมนต์จากคณะกรรมการได้กล่าวในรายการทั้งสามท่าน ไม่ว่าจะเป็นลุงโน้ต แม่สุ และครูสลาคุณวุฒิ พอหลังจากที่น้องลีโอร้องเพลงจบนะครับ ทำเอาคณะกรรมการถึงกับอึ้งไปตามๆกัน และจะมีคอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้งสามท่าน ได้กล่าวในรายการอีกด้วยนะครับ เริ่มจากคอมเมนต์จากลุงโน้ต คำแรกที่ลุงโน้ตพูดก็คือ มันต้องดังได้แล้ว เพลงทางแบบนี้ลูก ลูกทุ่งภาคกลาง มันน่าจะเดินในแนวนี้ ได้แล้วลูก ไปดังเลยลูก ไปเจริญเลยลูก แค่นี้ครับ และคอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็จะเป็นคอมเมนต์จากแม่สุสุนารี ได้คอมเมนต์ว่า ทำไมรู้สึกเพลงมันสั้นมาก เหมือนอยากฟังแล้วและฟังอีก คือฟังแล้วแม่ขนลุก มันเข้าถึงทุกอย่าง ทั้งอารมณ์ เทคนิค รายละเอียด ทุกอย่างมาหมดเลยลูก ชื่นชมลูก และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากครูสลาคุณวุฒิ ฟังลีโอร้องเพลงนี้แล้วก็คือร้องดีมาก ร้องเที่ยวเดียวแบบลีโอร้องวันนี้เลยลูก มันไม่รู้จะติดตรงไหน เสียงได้ลูกเล่นได้ น้ำหนักได้ อารมณ์ได้ มันมาครบลูก ทางด้านของลูกลีโอ น่าจะเป็นเรื่องของการต่อสู้กับยุคสมัย ต้องโดนใจคนฟัง ในเฉพาะเจเนเรชั่น คนรุ่นครูสลา ครูสุนารี และรุ่นพี่โน้ต ชอบเสียงแบบนี้ เพราะเคยฟังนักร้อง ยุคนั้นร้อง แล้วเรียกเสียงแบบนี้ว่าเพราะ แล้วคนที่เกิดในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาชอบเสียงแบบนี้หรือเปล่า ถ้าคนกลุ่มนี้รักเมื่อไหร่ คนแบบลีโอ ห่อเหินเดินอากาศได้เลยลูก ร้องเก่งมากครับ ชื่นชมครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ ที่ได้คอมเมนต์ถึงลูกชายลีโอ ในรายการเพชรตัดเพชรสามสี ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และผมก็ได้เข้าไปชมน้องลีโอร้องเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นเพลงของคุณแอลยอดรัก ที่มาในเพลงช่วยบอกล่วงหน้าถ้าไม่รัก ได้ฟังเพลงนี้แล้วนะครับ ผมถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียว เพราะน้องลีโอนะครับ ร้องได้ดีมากในแบบของลูกชายลีโอ อย่างที่คณะกรรมการทั้งสามท่านได้คอมเมนต์และกล่าวในรายการนะครับ เพราะเสียงของน้องลีโอเข้าถึงอารมณ์มากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เพลงขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้ในรายการเพชรตัดเพชรสามสีได้เลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมจะชอบน้องลีโอร้องเพลงนี้ และประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารของลูกชายลีโอ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ